พี่น้องนะครับ ไปยิงปลานิลอีกคือเก่านะครับพี่น้อง เนี่ยนะครับฝูง บ่เห็นโตเลยครับพี่น้องเห็นแต่ปาก ลูกสองยืนเบิ่งจะข้าวกันนะ ยืนเบิ่งจะข้าวกันนะครับผมเพื่อเห็นโต จังสิได้ยิงถือนะครับ ถือบ่บ่ โดนครับ ทงดึงแฮงอยู่ มีตัวใหญ่ตัวน้อยปานใดครับ อืม หลุดพี่น้อง หลุดไปแล้ว โอ้ยเอาไหมครับเอาไหม เบิ่งฝูงนี่นะพี่น้อง เป็นจังไดฝูงนี่ ฝูงว่าใหญ่นะครับแต่ว่าอยู่ไกลน้ำเนี่ย คือเป็นปลาน้อย บ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง แต่ก็สิมีปลาใหญ่มาคุมนำนะครับ เดี๋ยวรอเบิ่งกันนะครับ ใส่สามนิ้ว ปลาใหญ่เห็นแล้วครับ ลูกคือไปเป๋ๆซะ โดนบ่ล่ะ โดนนะครับโดน ตัวนี้ทรงใหญ่กว่าหมู่ครับ เพิ่นมาตึกแหนะครับผมปลาเลยลงไปเลิกก่อนนะครับ ลูกสองก็เลย บ่ได้สัตว์ซุ้มนั่นนะครับซุ้มตัวใหญ่นะครับ ที่ตัวนี้เป็นตาใหญ่กว่าหมู่นะครับ เดี๋ยวก็สิค่อยไป เลาะหาไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ใส่งามครับพี่น้อง ใส่นี่บ่ผิดบังเด้อ นี่นะครับ ถือถือว่าใหญ่เลยนะครับผม นี่นะพี่น้อง สุดยอดครับต้ม นะครับเมนูเหมือนแรงนะครับ เดี๋ยวให้แม่บ้านจัดการนะครับ เอาแล้วกระบอกที่ใส่ไปโอ้ย เดี๋ยวขอเก็บปลากันนะครับ ขามบ่ ขามบ่พี่น้องงวดนี้ ขาม โดนโดนบ่โดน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  โดนแล้วพี่น้องโดนแล้ว โดนแล้วครับ เป็นฝูงนะครับ ไม่รู้ว่า จะหลุดอีกเด้อ โดนใส่นอ ก็ใส่สวยนะครับผมใส่สวยอยู่นะครับ เห็นปากคือยังปากหน่อยๆนะครับ โอ้เต็มลำ นี่นะครับ ถึกหลังนะครับผม โดนหลังครับ ค่ำนะครับผมพอลูกสองมาตาซีนะครับ มาแต่ทางซีคำๆนะครับ ก็เลยแวะมาเบิ่งนะครับ หมายที่เคยมายิงปลานิลนะครับว่า ปลาสิขึ้นบ่ก็ปรากฏว่าขึ้นนะครับผมขึ้นอยู่พูนนะครับแต่ว่า ขึ้นไกลนะครับเพิ่นตึกแหนะครับผมเพิ่นมาว่านแหก่อนนะครับ ปลาก็เลย ยับออกไปเลิกนะครับผม เดี๋ยวเฝ้าหมู่นี้ต่อนะครับกลุ่มนี้ต่ออีกนะครับ เพื่อได้โตอีกนะครับผม เดี๋ยวเก็บปลาก่อนนะครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งกลุ่มพูนนะครับคือจังสิยับเข้ามาแล้วนะครับ คือจังสิยับเข้ามาไกลแล้วนะครับ พอได้กินนะครับผมพอลูกสองมาก็ได้มือละสองตัวสามตัวนะครับ มื้อนี้ก็เพิ่งได้สองแต้มนะครับ เดี๋ยวรอยิงจากนี้ไปฮอด ตอนนี้เวลา สิบห้านาฬิกาครึ่งนะครับเออผมเห็นไปสิบเจ็ดนาฬิกาครึ่งนะครับพี่น้อง เดี๋ยวยิงไปหอดจักอีกจักสามสิบนาทีก็สิบ่เห็นหงนะครับก็สิมืดนะครับ ก็สิกลับเลยนะครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งกลุ่มนั่นกันนะครับ บ่ถึง ไม่ถึงตัวปลาเลย โอ้ทำแล้วพี่น้องนะครับ บ่เห็นปลาแล้วนะครับปลาก็ลงไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเป็น คลิปหน้านะครับผมพ่อลูกสองสิพาไปใส่กะฝากพี่น้องกดติดตามในเด้อครับผม ในคลิปนี้ก็ขอกลับแล้วนะครับผม เป็นนั้นว่าได้ปลาสองแต้มนะครับพี่น้อง ก็พอได้กินนะครับผมกินแรงนะครับ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจในเด้อครับผมให้พ่อลูกสองบ้านดอนนะครับผม เฮ็ดคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้นะครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับผม ขอบคุณครับ